เพื่อประโยชน์ส่วนตัวเพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะเพื่อสาธารณะเพื่อจิตอาสาหรือว่าอะไรต่างๆ อาตมาก็ ดีใจนะอาตมาถึงอาตมาอยู่ต่างประเทศอยู่ที่ไหนๆนะอาตมาติดตามอยู่นะอ่าตอนนี้บางทีก็แม้แต่ต่างประเทศเนี่ยอาตมาก็เห็นนะอ่าไม่ว่าอินโดนีเซียหรือว่าตลอดจนถึงอ่านิวซีแลนด์อ่าเยอรมันฝรั่งเศสอเมริกาเนี่ยคนก็มีหลายคนที่กำลังยังยังยังทำอยู่นะยังยังยัง ยัง ยังดำเนินการอยู่ยังทำอยู่บางคนยังไม่ได้เรียนเลยก็อยากจะเรียนนะบางทีก็อยากจะเรียนทางออนไลน์เลยด้วย อืมเลยก็ทำให้เอ่อมีกิจกรรมอันนี้ขึ้นมานะก็อยากจะรวมลูกศิษย์ ที่เรียนไปแล้ว จุดประสงค์อีกอันหนึ่งก็อยากจะ รวมลูกศิษย์ที่เรียนไปแล้วแล้วก็เอาไป ทำมีผลงานจริงๆนะตลอดจนถึงได้ทำเพื่อประโยชน์สังคมประเทศชาติจริงๆเนี่ยเลยก็อยากจะให้มีกิจกรรมนี้เกิดขึ้นนะอันหนึ่ง และอีกอันหนึ่ง ปีนี้อายุอาตมาก็ครบเนื่องด้วยอายุมาก็ครบ เจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าคนจีนเนี่ยอายุเป็ดอายุครบเขาเรียกว่าเจ็ดรอบแล้วนะของสิบสองสิบสองเนี่ยเจ็ดเจ็ดใช่ไหม ไม่ใช่สิบสองรอบเลย สี่สิบเก้านี่กี่รอบเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้าก็คือว่าครบรอบเจ็ดสี่สิบเก้าปีละก็ถือว่าเจ็ดรอบละเจ็ดรอบเจ็ดเจ็ดสี่สิบเก้านะไม่รู้รอบอะไรถ้าเป็นอันนี้ก็ประมาณสี่รอบหรือเปล่าสามรอบกับสี่รอบยี่สิบสี่สามหก สี่รอบห้ารอบเข้าจะเข้าละเลขก็จะขึ้นเลขห้าสิบแล้วนะจะครบห้าสิบเต็มละนะปีนี้ถ้า คือว่าสี่สิบย่างเขาห้าสิบอายุมันก็จะขึ้นเลขห้าละมันก็เริ่มจะเป็น คนแก่คนเฒ่าไปแล้วนะก็เลยว่าอยากจะ ครบอายุเจ็ดสิบเก้าปีนะเนื่องจากก็เลยจะรวมตัว ลูกศิษย์ลูกหาด้วยถ้าใครจะมาได้ก็มามาไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะแต่ก็อยากจะรู้ว่ายังมีชีวิตอยู่ไหมช่วงโควิดเนี่ยบางคนก็ไปจากไปแล้วนะแต่มาจะมามอบตอนจากไปมันก็ไม่มีค่านะแต่ก็ต้องมอบตอนที่ มีชีวิตเป็นๆเนี่ยแหละนะตอนอายุเป็นๆนะตอนมีลมหายใจเนี่ย บางคน <coughs> ตายไปแล้ว มีคนสรรเสริญนะมันก็ดีไหมก็ดีไม่มีใครมาท้วงมาติงมาอะไรปุ๊บนะแต่เขาไม่ได้ยินแล้วนะตายไปแล้วเนี่ยไปสรรเสริญเอาข้าวมาเอาอะไรมาให้สรรเสริญว่าคนนี้คนทำความดีความดีแต่มันหมดแล้วนะหมดที่ว่าความดีเนี่ยเขาตายไปเราถึงเห็นแต่ตอนเขาอยู่เป็นๆเรามองไม่เห็น ก็ดังนั้นน่ะเลยก็อาตมาเลยคิดว่า ความดีหรือว่าอะไรเราต้องสรรเสริญต้องแนะต้องชูกันต้องอะไรนะสรรเสริญกันตอนที่เป็นๆเนี่ยว่าคนนี้ทำความดีนะพวกเราต้องสนับสนุนคนนี้ทำชั่วนะก็ให้หมอปลาไปจัดการหรือว่าตำรวจไปจัดการก็แล้วกันอันนี้ก็มันมันเป็นกฎของอันนี้อยู่แล้วนะใครทำชั่วก็มีคนฝ่ายหนึ่งก็ต้องไปทำเราไม่ไปทำให้เขาต้องมีคนไปจัดการอยู่แล้วไม่ต้องกลัวแต่ส่วนคนความดีเนี่ยเราเราเป็นแผนก ส่งเสริมคน คนทำงานทำความดีว่างั้น อืม โอเคนะอืมเช้านี้ก็ประมาณนี้แหละที่จริงตอนนี้ล่ารายชื่อมาได้ประมาณสิบเก้าชื่อก็ไม่รู้หรอกมันประจบกับ เช้าวันนี้ด้วยนะก็ยังมีคนหลายคนนะที่จะมาส่งข้อความไปแล้วบางทีทางไลน์ไลน์กลุ่มไลน์อะไรอาตมาเยอะเลยอาตมาไม่มีไลน์ไลน์มันหายไปนะ เลยก็ไม่ได้ติดต่อไม่ได้อันนี้ให้ เลยก็อาจจะอะไรนะ อาจจะชื่อตกบกพร่องอะไรที่ไหนยังไงใครขอแนะนำให้ส่งรายชื่อมาได้นะนะทางข้อความอาตมาเนี่ยนะทางทางไม่ว่าทาง เฟซบุ๊ก หรือว่าทางไลน์อะไรเนี่ยนะอ่าตอนนี้ อาตมาก็จะเอ่อเอ่ยชื่อเอ่อชื่อที่ ร่างแล้วมันประมาณอยู่สิบเก้าคนนะที่จริงที่แรกว่าจะมอบให้แค่สิบเก้าคนแต่อาตมาดูว่ามันน้อยไปนะเอ่ออาตมามีลูกศิษย์เป็น เอ่อเป็นพันเป็นหมื่นเนี่ยเอ่อให้เอ่อลูกศิษย์ที่ทำความดีเนี่ยมันน่าจะเกินร้อยนะอาตมาว่าเกินร้อยเราให้แค่สิบเก้าคนเนี่ยมันน้อยไปนะอาตมาว่าไม่เป็นไรหรอกเอ่อพอดีเอ่อเหมือนกันที่ ถามปรึกษาทางคุณแพรที่มอบให้วัน กุมภาเนี่ยนะอาตมาก็ขอว่าเอ๊ะอาตมากำลังจะ ขอขอบคุณมากที่ได้รับรางวัลจากมูลนิธิอะไรนะการแพทย์แผนไทยกับวสสเนี่ยทำให้อาตมามีไอเดียอยากจะ มอบอะไรนะสนับสนุนลูกศิษย์ลูกหาที่เอาวิชาความรู้ไปเผยแพร่ไปถ่ายทอดให้มันสืบต่อไปเราก็จะสนับสนุนอย่างเงี้ยนะ ก็เลย ถามคักถามเขาว่าวิธีการยังไงยังไงเขาก็บอกมาว่าหนึ่งให้เขียนโครงการสองวัตถุประสงค์เป้าหมายตลอดจนถึงอะไรนะอะไรนะ เป้าวัตถุประสงค์เป้าหมาย อืมอะไรนะแล้วก็งบประมาณ อาตมางบประมาณนี่อาตมาเลยเกาหัวเลยนะ ที่งบประมาณนี่ก็คงจะหนีไม่พ้นกระเป๋าอาตมาเองเหมือนกันนะงบประมาณคงไม่มีที่ไหนนะบางที่ก็มีลูกศิษย์คุณจารเดชก็แนะนำว่าเอ้ยคนที่จะมารับรางวัลเนี่ยเดี๋ยวผมขอเขางบเขาคนละพันละพันถ้าผมได้สิบคนก็ อะไรนะเดี๋ยวจะได้ถวายอาจารย์เป็นค่าใบประกาศหมื่นหนึ่งอาตมาก็คิดไปคิดมาก็ไม่อยากจะเอานะไม่ใช่ก็อยากเอาแต่ ทางคุณจารเดชเนี่ยปกติเขาจะทำบุญตลอดเลยนะเรื่องเงินเรื่องอะไรเนี่ยมาให้ตลอดช่วยทั้งช่วยบ้านช่วยอะไรนะเพราะว่าเอาวิชาความรู้ไปเนี่ยมันหาได้มามากกว่า หนึ่งพัน นะมามากกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งแสน นะบางทีเป็นล้านเลยแต่มาก็อนุโมทนาด้วยเนี่ยอะไรเลยก็ ก็ไม่เป็นไรนะก็ที่จริงงานงบประมาณเนี่ยอาตมาไม่ค่อยไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่เพราะว่า หลังจากเสร็จอเมริกาไปเนี่ยอาตมาคงว่ามีงบบ้างนะมีงบที่คงจะเหลือจากที่เดินสายเดินทางเนี่ยก็ได้งบจากที่อเมริกาเนี่ยเอาไปเป็น กองทุนที่มอบรางวัลให้พวกเราในครั้งนี้นะอืม โอเค รายชื่อนี่เอ่ยเอ่ยขึ้นก่อนนะแต่ยังน่าจะเป็นทางการแล้วนะใครมาก่อนก็จะเอาเรียงเรียงไปก่อนใครที่ยังไม่มาก็ไม่เป็นไรใครที่ส่งรายชื่อไปแล้วไม่ส่งตอบกลับก็อาตมาก็ถือว่าสละสิทธิ์หรือว่าไม่สะดวกมารับหรือว่าอะไรบางคนที่ต่างประเทศเนี่ยก็ไม่เป็นไรถ้าต่างประเทศนี่อาตมาจะเขียนพิเศษอีกใบหนึ่งนะว่าอันนี้จากประเทศไหนเดี๋ยวต้องเพราะว่าอันนี้ตอนนี้อาตมาขอแค่ชื่อกับนามสกุลแค่นั้นแหละเกินเกินรายรายชื่อไว้ก่อนแต่เดี๋ยวอาตมาว่าต้องมีสถานที่ตำแหน่งจังหวัดอะไรนิดหน่อยนะเพราะว่าบางทีอาจจะ บางทีในต่างประเทศก็เริ่มสนใจแล้วนะตอนนี้สวีเดนอาตมาทักไปในตอนเช้านี่ก็ว่าขอด้วยเอาด้วยอ่าที่จริงให้ได้หมดนะอาตมาว่าคนที่เอาวิชาความรู้เนี่ยไปช่วยคนไปรักษาคนไม่ได้หวังไม่ได้เอาไม่ได้อะไรทำเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวมนะส่วนส่วน ประเทศชาติอะไรเนี่ยไม่ว่าอยู่ประเทศไหนอยู่มุมไหนของโลกเนี่ยเราให้ได้หมดบางครั้งเนี่ยปีนี้อาตมาขอให้เป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิหน่อย ใกล้ๆก่อนเอาให้ใกล้ๆก่อนแต่ถ้าปีหน้าไปเราก็คงจะจัดทุกปีนะช่วงไหว้ครูช่วงมิถุนาหรือว่าอะไรเนี่ยเราก็จะมอบใบทุกใบเกียรติคุณอะไรเนี่ยนะ ไม่ใช่โนเบลนะเวลาโฮอะไรนะโฮโนโฮโน Honorary Award ใบประกาศเกียรติคุณนะอาตมาเริ่มมาอยู่ต่างประเทศแล้วนะตอนนี้เริ่มใช้ภาษาอังกฤษคล่องแล้วนะ <coughs> แต่ไม่รู้เรื่องนะใบประกาศเนี่ยก็อยากจะให้พวกเราเสนอด้วยนะอยากจะเอาเป็นภาษาอังกฤษ เป็นสากลหรือว่าจะเป็นภาษาจีนหรือว่าเป็นภาษาไทยหรือว่าเขมรลาวพม่าหรือว่าอะไรก็ว่ากันไปนะขอคำแนะนำเสนอหน่อยเพราะว่าแต่แต่ใจจริงอาตมา ลูกศิษย์อยู่ทางอินโดก็มีทางต่างประเทศก็มีเนี่ยอาตมาอยากจะได้เป็นภาษาอังกฤษนะเพราะภาษาอังกฤษเนี่ยมันเป็นสากลนะสากลนี่คือว่ามันไปที่ไหนถึงอะไรหรือว่าคนคนส่วนมากต่างประเทศอ่านออกปุ๊บเนี่ยโอ้เราได้รางวัลเนี่ยเหมือนกับได้รางวัลมาจากต่างประเทศหรือว่ารางวัลโนเบลหรือว่ารางวัลอะไรเนี่ยมันก็จะขลังดียิ่งอ่านไม่ออกเนี่ยยิ่งไม่รู้เรื่องเนี่ยยิ่งขลังนะแต่ถ้าอ่านออกนี่เป็นรับรางวัลชูเกียรติจากมูลนิธินี่อะของไทยๆคนไทยเรามันมันไม่ชอบชอบของต่างประเทศเออคนไทยมันชอบต่างประเทศนะอาตมาเลยว่าในความรู้สึกอาตมาเป้าหมายอาตมาเลยก็ขอชื่อภาษาไทยภาษาอังกฤษด้วยอาตมาอยากจะ ให้เป็นภาษาอังกฤษแต่ด็อกเตอร์อ้อมมาว่าด็อกเตอร์อ้อมนี่เป็นด็อกเตอร์แนะนำบอกว่า เอาภาษาไทยดีกว่าเพราะภาษาไทยเนี่ยคนจะอ่านออก มันต่างคนต่างมุมต่างมองนะไม่เหมือนกันนะก็ก็ขอให้เสนอแนะนำได้นะว่าจะเอาแบบไหนนะเอาแบบเอาแบบภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาไทยอ่าเนี่ยมันก็ถ้าเราเขียนว่า ขอเชิญลูกศิษย์มารับรางวัลอะไรนะ เชิดชูเกียรติมันฟังแล้วมัน บ้านๆนะเดี๋ยวอันนี้ก็ให้อันนั้นก็ให้อันนี้ให้เพราะเรามีกันหลายใบแล้วเยอะมากนะติดฝาผนังไม่มีที่ติดละแต่ถ้าเราว่ามารับรางวัล โนเบลไม่ใช่โนเบลรางวัลนั้นนะ โฮโน honorary อะไร honorary เป็นอะไรวะอย่างเงี้ยมันดูแล้วมันฟังแล้วมันจะขลังนิดหน่อยนะในความรู้สึกอาตมา มีความรู้สึกอาตมาว่าอย่างนั้นนะมันมันขลังหน่อยแล้วก็เลยก็อยากจะให้นะ ตอนนี้ก็เริ่มได้รายชื่อมาแล้วนะที่ทั้งมีคนช่วยแนะนำมาบางทีต้องแนะนำด้วยอาตมาพูดตรงๆอาตมาลืมแล้วว่าใครเป็นใครบ้างเนี่ย อะไรนะ อยู่ตรงไหนของโลกเนี่ยอาตมาก็ไม่ทราบแต่แต่พยายามใครที่เป็นเพื่อนในเฟซอาตมาอาตมาก็พยายามจะส่งข้อความ เชิญมาร่วมงานด้วยแต่ใครไม่ตอบรับอาตมาก็สละสิทธิ์ใครตอบรับก็อาตมาก็จะได้ เดี๋ยวจะส่งเป็นหนังสือเป็นทางการอีกรอบหนึ่งอันนี้แค่เอารายชื่อมาเกริ่นๆไว้ก่อนนะสำหรับคนที่ โชคดีได้รับรางวัลปีนี้นะเดี๋ยว คนแรกนี่อาตมาเห็นทุนงามความดีติดตามตลอดเลยนะหมอเบียร์นะหมอเบียร์นี่เป็น ที่จริงอาตมาก็อยากจะให้เขียนประวัตินิดหน่อยนะที่จริงเนี่ยเดี๋ยว แต่ทางดอกเตอร์อ้อมเขาว่าไม่ต้องเขียนประวัติของอาตมาเนี่ยลูกทุ่งลูกทุ่ง <laughs> มีแต่ชื่อกับนามสกุลก็พอแต่บางครั้งเนี่ยเราก็จะไม่ได้รู้ว่าคนคนนี้ทำอะไรไปบ้างที่จริงที่อาตมานึกย้อนมาเนี่ยอาตมาอยากมาทำโครงการนี่มอบรางวัลนี่เพราะว่าเขาทางอะไรนะมูลนิธิ ของ ของอะไรเนี่ยเขาให้เราเขียนประวัติมาสักหน้าสองหน้าสามหน้าหรือว่าทำอะไรไว้บ้างเนี่ยมันก็ดีอยู่อย่างหนึ่งมันเป็นการที่ว่าทำให้เราเนี่ยได้บันทึกความ ความดีของเราไว้ตั้งแต่ หลายๆปีก่อนมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยมันก็ทำให้เราว่าออกไม่ว่าออกหน่วยรักษาไปวัดนี้ทำนั่นทำนี่ทำ ออกโดยเฉพาะตอนหลังเนี่ยยิ่งงานใหญ่ๆนะงานมหาทานบารมีของ วัดทุ่งป่าสวนสนงานของกองแพทย์ทางเลือกงานของร่วมกับตรงนั้นนี้บางทีเนี่ย งานใหญ่ๆปุ๊บเนี่ยเราไม่ได้บันทึกไว้อะไรปุ๊บบางทีเราก็ลืมไว้ จำไม่ได้นานๆไปแต่ถ้าเรามาทำสมมติว่า ตอนนี้อาตมามาขอ จะมอบรางวัลให้เราขอให้เราทำประวัติตัวเองสักนิดหน่อยว่าทำอะไรมาบ้างภายในสิบปีนี้หรือว่าก่อนมากกว่ายี่สิบปีเพราะว่าใครที่รู้จักอาตมาเนี่ยน่าจะไม่เกิน ถ้าเริ่มเปิดคอร์สสอนมา สองพัน ปี สองพัน จนถึง สองพัน นี่ก็ประมาณ ยี่สิบ ปีเนี่ยนะคงบางคนนี่แค่สิบปีเนี่ยก็เนี่ยกับหมอจารุเดชเรียนรุ่นสี่เนี่ยรุ่นสิบสี่เนี่ยก็ทำเยอะมากนะน่าจะไม่ว่าช่วยคนรักษาคนเนี่ยมากมหาศาล เราอยากจะทำสถิติหรือว่าอะไรทำ เป็นประวัติศาสตร์แล้วก็เราเราจะได้บันทึกในไว้ในในความทรงจำของเราต่อไปในอนาคตว่าเออเราทำอะไรไว้บ้างอะไรเนี่ยนะอันนี้ก็น่าจะดีเหมือนกันนะอ่า อันนี้หมอเบียร์นะหมอเบียร์ก็ส่วนมากคนจะรู้จักนะก็มาช่วยอาตมาอยู่เกือบสิบปีแล้วตอนนี้ก็เริ่ม แตกงอกกิ่งสาขาออกเป็นอีกเป็นจุดที่ทำเป็นคนไม่ใช่ว่าเป็นผู้แค่ผู้เรียนรู้นะเป็นผู้ถ่ายทอดละนะนี่อนุโมทนาด้วย ตลอดจนถึงคนที่สองนี่หมอหมอจารุเดชเนี่ยก็ส่งรายชื่อมาให้แล้วนะก็คุยกันบางคนคนแรกๆเนี่ยอาตมาต้องอธิบายหลายหลายหลายอย่างหน่อยนะว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้หรือว่าอะไรโอ้ที่จริง วันนี้อาตมามาคุยไลฟ์สดเนี่ยอาตมาคิดว่าหลายคนคงจะเข้าใจว่าเอ๊ะจุดประสงค์ที่ให้เนี่ยเป็นคนแบบไหนให้คนที่เอาได้วิชาความรู้ไปใช้จริงๆนะ เมื่อเช้าก็มีคนหนึ่งที่อาตมาทักไปนะเขาทักมาใน เฟซแล้วก็อาตมาก็ว่าจะจะเอาให้ดีไม่ให้ดีเดี๋ยวอาตมาทักข้อความไปก่อนว่าเป็นไงบ้างตอนนี้สบายดีไหมอะไรแล้วก็อะไรนะวิชาความรู้ได้ไปใช้ไหมเขาว่าโอ้ยอาจารย์ต้องขอโทษด้วยลืมไปหมดเลยคืนอาตมาแบบนี้อาตมาก็ไม่เอามอบให้แล้วนะให้ไปก็สงสัยไม่มีค่าอะไรมากนะคือว่าเขาว่าวิชามันไม่ได้ใช้นะวิชามันหายไปแล้วนะ ก็แบบแบบที่ว่า ถ้าคุณไม่ได้เอาวิชาความรู้ไปทำงานไปใช้งานจริงๆเนี่ยเราก็ไม่ไม่เอาให้แต่ถ้าคุณได้วิชาความรู้ไปใช้งานจริงๆเราก็อยากจะให้เป็นกำลังใจนะอ่านี่ อ่าเสร็จแล้วก็มีเอ้ยไหนอะ ภาพมันทำไมเล็กไปละเอ้ยใหญ่ไหมอันนี้ อืม อ่าตอนนี้อ่าเนี่ยอ่า คนที่หนึ่งหมอเบียร์นะคนที่สองนี่ หมอจารุเดชคนที่สามนี่ดรอ้อมนะดรอ้อมนี่เป็นเป็นทั้งที่ปรึกษาที่หลายอย่าง สำหรับอาตมาแล้วก็เป็นหมอ เหมือนกับอาตมาเลยตามรอยอาตมาจริงๆเลยนะมีรถแดงคันหนึ่งก็นั่นนะตะเวนรอบประเทศไทยเลยเมื่อไหร่จะได้ออกต่างประเทศไม่รู้นะอันนี้ก็ เดินสายนะดูแลทั้งพระคุณเจ้าทั้งญาติโยมทั้งอะไรถึงค่าน้ำมันไม่พอต้องควักตังเองนะมีค่ากาแฟดื่มที่พักอาศัยดีๆก็พอแล้วนะสำหรับหมออ้อมนะ ต่อไปหมอจรัสหมอจรัสนี่ก็คือเป็นลูกศิษย์ก้นกุฏิ หลังๆมานี้นะรุ่นสามสิบเนี่ยแต่ช่วงหลังนี่อาตมาไม่อยู่เนี่ยแกก็ไปออกหน่วยดูแลพระคุณเจ้าวัดโมกโมดีวัดเจดีย์หลวงวัดอะไรนะสุวรรณ หลายๆอย่างนะก็ได้ค่าตอบแทนมาหอมปากหอมคอนะพอมีเหล้าสักกลมสักแบนหนึ่ง <laughs> หรือว่าอะไรเนี่ยนะ แล้วก็ไปบริจาคโลงศพบ้างไปบริจาคนั่นบ้างเราเห็นคุณงามความดีถึงมันไม่เยอะนะแต่คือว่าเราอยากจะให้เป็นกำลังใจนะ นี่หมอจะหมอจรัสต่อไปหมออะไรเนี่ย หมอณัฐพลณัฐพลนี่เชียงรายนะหรือว่าหมอต่อยไหมหมอต่อย หมอต่อยหมอต้องหมอต่อยหมอต่อยนี่เป็นศิษย์รุ่นแรกๆยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองไม่รู้จำไม่ได้นะอันนี้ก็ จะเปิดก๋วยเตี๋ยวสูตรลับเอาไปมาตอนนี้ก๋วยเตี๋ยวไม่ขายแล้วนะปิดร้านก๋วยเตี๋ยวมาเปิดร้านนวดถนอมสุขภาพแล้วนะอาตมาเห็นเขียนเบอร์โทรใส่เสื้อสลักเสื้อโลโก้ด้วยแล้วก็นวดถนอมสุขภาพนะที่เชียงรายก็ช่วยคนได้เยอะนะทั้งมีงานออกออกอะไรนะดอกไม้ประดับงานถ้ำนางนอนงานอะไรหลายๆอย่างเนี่ยออกมาช่วยงานตลอดเวลาอาตมาไปเชียงรายเนี่ยไม่ต้องกลัวอดข้าวเลยนะอันนี้หมอหมอหมออะไรนะหมอต่อย อ่าอะไรนะแล้วก็เอ้ยทำไม ชื่ออันนี้เราเกินเกินไว้ก่อนนะอ่าเดี๋ยวที่ทำความดีที่อาตมาพอจำได้นะ เสร็จแล้วอ่า หมออะไรอ่ะ ครูเบนใช่ไหมเนี่ย อ่านี่น่าจะครูเบนอ่าใช่ ครูเบนก็เป็นลูกศิษย์รุ่นสุดท้ายนะถือว่ารุ่นสุดท้ายก็รับได้นะทำไมถึงรับไม่ได้รับได้ที่รับได้นี่คือว่ารหัสชีวิตเรียนไปแป๊บเดียวนะเอาไปช่วยคนตอนนี้น่าจะวันหนึ่งได้ประมาณสองคนสามคนสี่คนอ่าจนเป็นที่อ่ามีเกียรติศัพท์เรื่องรหัสชีวิตเลยนะแม้แต่เอารหัสชีวิตไปดัดแปลงเป็นป้ายเลข lucky number อะไรเนี่ยเอาโอนตังมาให้อาตมาใช้ตอนนี้น่าจะเกินหมื่นแล้วนะอาตมาก็เลยว่าเอ๊ะก็ทำบุญสุนทานไปนะก็ช่วยคนด้วยช่วยตัวเองด้วยนะก็ครูเบนกับอาจารย์ไตนะก็ มีชื่อติดในในอะไรนะสมุดใบลานแดงด้วยนะ โอเค ก็ใครเนี่ยโอ้ยมองไม่เห็นเลยนะสายตา แล้วก็พงศกรนี่ใครอ่ะ ชื่อไม่มีชื่อเล่นนะพงศกร อ่า อ๋ออ๋อ อ๋อหมอหมิงหมอหมิง หมอหมิงอ่าหมอหมิงนี่หมอหมิงก็เป็นหมอที่เอ่อเนี่ยรับรางวัล อ่าของอะไรนะอ่าแพทย์อาสาอ่าแจกยาตลอดช่วงโควิดเนี่ยตั้งแต่ <coughs> สต็อปมาไปเรียนปัดเป่ามามาเรียนรหัสชีวิตมารุ่นมีนาวันรุ่นมิถุนาเนี่ยแล้วก็ขอติดตามมีนาที่ปีที่แล้วเนี่ยจะครบปีพอดี <coughs> แล้วเห็นอาตมาติดตามห้อยตามอาตมาขับรถด้วยไปถ่ายทอดสอนตัวเองก็สุขภาพก็ไม่ค่อยดีกำลังฟื้นตัวมาอยู่อ่าเนี่ยแล้วเสร็จแล้วพออาตมาแยกอาตมาหลังจากที่ช่วงโควิดไม่ได้จัดการสอนอ่า ทางหมอหมิงก็ไปรับยาจากนั่นนะศรีสะเกษนะที่โรงพยาบาลของหมอโก้เอามาแจกให้ตำรวจตำรวจทหารโอ้แจกยาช่วยโควิดคนไม่เป็นโควิดเยอะเลยอันนี้ก็หมอหมิงก็ดีมากนะล่าสุดเนี่ยก็ได้รับรางวัลเหมือนกัน หมอหมิงแล้วก็เสร็จแล้วก็คุณอะไรเนี่ย หมอไตพูดไปแล้วอันนี้หมออะไรเนี่ย นางสาว เดี๋ยวต่อไปต้องเอาชื่อเล่นด้วย จำชื่อไม่ได้นะอ่า อืม ตลอดจนถึง คุณภูมินทร์คุณภูมินทร์นี่ก็เป็นการไฟฟ้าแห่งประเทศไทยเพิ่งเกษียณมานะหกสิบกว่าละ อยู่เชียงรายเหมือนกันตอนนี้ออกหน่วยจนเกือบตัวเองเกือบไม่รอดเหมือนกันนะต้องต้องมาต้องกักตัวต้องอะไรเนี่ยบางทีคุณหมอเราเนี่ยช่วยคนช่วยคนบางทีลืมไปลืมดูแลตัวเองลืมดูแลครอบครัวตัวเองนะก็ระวังหน่อยนะช่วงนี้โควิดสิบเก้าไม่ใช่ช่วยช่วยคนแล้วตัวเองก็ไม่ไหวแล้วนะต้องช่วยอยู่นี่ก็ระวังหน่อยก็ต้องดูแลตัวเองให้เยอะๆหน่อยนะพยายามอย่าไป ดูแลคนอื่นมากลืมดูแลตัวเองเดี๋ยวไม่ไหวนะอัตตาหิตนาโถพึ่งตัวเองด้วย ตลอดจนถึงตอนนี้มีทีมงานของคุณปัวตุ้ยนะหมอล่าหมอพิมพ์ก็ได้ เริ่มจับกลุ่มกันละนะมีกลุ่มที่เชียงใหม่เนี่ยกลุ่มนี้ก็เริ่มก่อตัวมา สามสี่ คนห้าคนนะก็ออกตัวกันละนะไปช่วยนวดช่วยนะตามวัดตามวา มีการถ่ายทอดรหัสชีวิตถ่ายสืบทอดด้วยนะเป็นรุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สองก็น่าจะเดือนนี้แหละตามไปเรื่อยๆนะ ก็ และตลอดตลอดจนถึงใครเนี่ยเอ๊ะไหน เมื่อกี้ติดต่อมาแล้วนะใครอีก อ่าอ่าทางหมอที หมอวัดหมอทีหมอวัดหมอทีนี่ก็คือว่าเป็นหมอที่อ่า อ่าโอ้ยราคาน่าจะอ่า ลูกศิษย์น่าจะราคานี่ถ้ารักษานี่น่าจะสูงสุดอ่าแต่คือว่าบางครั้งบางสิ่งบางอย่างเนี่ยราคาอยู่ที่ไหนค่าของค่าของคนอยู่ที่ผลของงานค่าของหมอนี่อยู่ที่ราคานะยิ่งราคาแพงๆเนี่ยหมอนี่เก่งหมอนี่สุดยอดเลยนะก็ทำให้มีก้าวไปอยู่ในอะไรนะ ในวงการดูแลพระคุณเจ้าระดับเกจิอาจารย์ระดับ ภาษาจีนว่ากัวเป่าระดับเนี่ยอย่างกับครูบาอาจารย์หลวงพ่อกันหาบ้างหลวงพ่อใหญ่ๆวัดใหญ่ๆเนี่ยวัดครูบาอาจารย์ที่สายอรหันต์เขาเรียกว่าสายวัดป่าเนี่ยจะไปดูแลพระตลอดเลยเนี่ย แล้วก็มีจนตลอดสุดท้ายเนี่ยมีเจ้าภาพนะช่วยค่าน้ำมันช่วยรถช่วยอะไรแบบนี้แหละมันทำให้แบบว่าดูหมอเนี่ยมีศักดิ์ศรีขึ้นเยอะเลยนะทำให้อันนี้อันนี้ก็หมอทีนะหมอทีหมอทีหมอวัดก็ตอนหลังก็ไปร่วมงานกับหมอจรุเดชหมอทีเนี่ยเป็นทีมเดียวกันนะก็ไปออกหน่วยไม่ว่า โรงพยาบาลไม่ว่ามีหน่วยมีออกหน่วยที่ไหนปุ๊บเนี่ยหมอวัดก็ก็จะไปช่วยตลอดนะก็แล้วก็มางานอาตมาเกือบตลอดทุกคอร์สเลยนะก็มาช่วยเหมือนกัน แล้วมีใครกันเนี่ย วันนี้เกินเกินไว้นะมีเยอะ หมอหมออะไรอยู่เสมิงนะนะจำชื่อไม่ได้ อืมก็อาตมารายชื่อก็ยังเขียนลงไม่หมดนะก็กำลังมาล่าสุดนี่หมอสุหมอสุกับหมอปูอ่าในคนสิบแปด สิบเก้าเนี่ยนะแล้วก็หมอสุกับหมอปูก็ ให้จะมารับด้วยนะก็เป็นมาช่วยงานอาตมาเนี่ยสมัคร ลงทะเบียนให้อะไรให้นะแล้วก็มาเป็น รอบนี้เห็นได้ข่าวว่าเดือนมิถุนาวันที่ยี่สิบสามเนี่ยก็จะมา จัดงานเต็มเลยนะจัดงานเต็มเลยจัดแบบไหนจัดแบบเต็มแบบไหน แบบว่า จัดแบบเต็มแบบ แบบแบบแบบไหนแบบ แบบไหนแบบเต็มแบบไหน มางานไหว้ครูนะงานนี้จะจัดน่าจะ โควิดไม่โควิดเราไม่กลัวแล้วเราจะจัดใหญ่ๆหน่อยละนะจะรวมตัวลูกศิษย์ทุกสำนักเลยมามาเจอกันมาพบปะกันนะมีหลายคนนะที่ยัง ยังไม่ได้เอ่ยชื่อนะก็คงจะทยอยทยอยเดี๋ยวอาตมาก็จะส่ง อะไรนะ เชิญสั้นๆไปขอรายชื่อไว้ก่อนแล้วก็เสร็จแล้วอาตมาก็ต้องนี้ต้องการอาตมาหัวเดียวกระเทียมลีบนะอาตมาก็มีแค่มือสองมือนะมีหัวหนึ่งหัวแต่ใจใจใหญ่นะใจอยากจะทำโน่นทำนี่เยอะแต่ก็หาคนช่วยยังไม่ได้นะตอนนี้ก็สุดท้ายก็ขอประกาศช่วยรับสมัครเลขาชั่วคราวหรือว่าเลขาที่มาช่วยดำเนินการประสานงานติดต่อเพราะว่าเห็นทาง อะไรนะผอ.ปลัด ติ๋วเนี่ยถามว่าต้องมีตัวคนประสานงานด้วยใครๆอะไรเนี่ยเออเห็นแล้วมันมีโครงการเนี่ยโครงการอันนี้จะเกิดขึ้นสำเร็จได้เนี่ยไม่ใช่ว่าอาตมาคนเดียวนะอาตมาคนเดียวเนี่ยสำเร็จไม่ได้นะมันต้องเดี๋ยวมันต้องมีคนทำโปสเตอร์ทำไวนิลออกแบบใบประกาศต้องเอาให้มันแบบว่า perfect แล้วก็เนื้อความเนื้อหาอะไรในใบประกาศมันอ่านปุ๊บมันต้องให้แบบว่าเหมือนกับว่า international เลยนะถึงเราทำครั้งแรกแต่มันขาดตกบกพร่องอะไรเราก็ไม่ว่ากันแต่คือว่าจะต้องร่วมมือกันนะหลายๆคนนะมาร่วมมือกันทำให้ งานนี้ สำเร็จนะงานนี้มันจะมีก่อนหน้าที่จะอันนี้เราจะมีการสอนรหัสชีวิตก่อนนะวันที่สิบเก้าถึงยี่สิบสอง ยี่สิบสามนี่จะเป็นงานไหว้ครูไหว้ครู ครบสี่สิบเก้าปีของอาตมาด้วยแล้วก็จะมอบไป เนี่ยเกียรติบัตรด้วยนะจะฟื้นฟูให้มูลนิธิกลับคืนมาด้วยแล้วก็ หลายอย่างนะแล้วก็หลังจากนั้นก็ค่อยสอนนวดถนอมสุขภาพอีกอีกอีกต่อหนึ่งก็คือว่าคงจะได้มารวมกันนะรวมตัวกัน <coughs> มาแบ่งปันกัน รอบนี้ก็ขอหวังว่างานนี้คงเกินเกินเตรียมตัวกันอาตมาปกติจัดงานเนี่ยอาตมาไม่ค่อยเตรียมตัวเป็นเดือนเดือนต่อเดือนเดือนนะตอนนี้มันกุมภา กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนา คงจะเตรียมงานนะสามสี่เดือนบางคนก็บอกว่า ไว้เวลามันยังอีกไกลอาจารย์แต่ที่จริงเนี่ยถ้าเรามีเป้าหมายมีงานมีอะไรจัดไว้เนี่ยเราเตรียมไว้เนี่ยแต่เนิ่นๆเนี่ยพอใกล้ๆแล้วมันก็จะไม่เหนื่อยนะใครมีใครมีแรงใครมีอะไรนะมันสมองที่เกี่ยวกับ ทำ ทำเกี่ยวกับอะไรนะเขาเรียกว่า ไวนิลไม่ใช่ไวนิลนะโปรแกรมอะไรเนี่ยนะก็ขอขอเชิญนะขอขอเชิญมาด้วยนะครับอาตมาจะให้ทำเกี่ยวกับโปรแกรมไวนิลหรือว่าใบประกาศหรือว่าใบอนุโมทนาใบเชิดชูเกียรติและบางทีใคร ถ้าถ้ามันอ่ามันรายจ่ายไม่เยอะนะหรือว่าอะไรไม่เยอะเนี่ยถ้าคนมันไม่เยอะหรือว่าอะไรอาตมาก็อยากจะมอบเป็นสิ่งที่ระลึกนะอ่าบางคนก็ขอว่าคุชชี่สักหมวกสักใบหนึ่งบางคนไนกี้สักลองอันหนึ่งเอาไว้อาตมาก็เกาหัวเหมือนกันนะเป็นรางวัลอะไรเนี่ยอาตมาก็จะรางวัลชูเกียรติ <laughs> ไนกี้หรือว่าอะไรเนี่ยก็มีคนเสนอดีนะแต่อาตมาว่าจะเอาอะไรนะโอ้ย เอาอะไรนะเป็นอะไรหรือว่าอะไรนะใครมีสินค้าอะไรที่ make handmade อะไรก็เอามาเสนอได้นะราคาไม่แพงอะไรเนี่ยเอามาแกะสลักเป็นไม้เป็นอะไรเนี่ยโปตุ้ยก็เสนอโล่ทองคำไม่ใช่โล่นะโล่เงินแท้ ที่ถนนบัวลายเอามาตอกให้มาเป็นหรือว่ายังไงนะก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยมีส่วนร่วมในงานครั้งนี้ด้วยนะว่ามอบรางวัลเนี่ยอยากให้พวกเรามีความ อะไรนะร่วมกันด้วยนะไม่ไม่จำเป็นต้องออกเงินนะแค่แค่มาออกความคิดเห็นหรือว่ามาออกหลายๆอย่างเนี่ยอาตมาก็ภูมิใจแล้วนะ โอเคสำหรับเช้าวันนี้อาตมาก็เริ่มหิวข้าวแล้วนะอาตมาก็ ขอไปทานข้าวเช้าก่อนนะมียังไง พรุ่งนี้เช้าเราก็มาพบปะกันใหม่นะเวลามันก็น่าจะพอสมควรแล้วนะ ขอสุดท้ายก็ขอแผ่เมตตานะแผ่เมตตาสักนิดหน่อย เย็นเสียว สารจางจู ปานนาวา เย็นเตอจือ เว เจอ มิงแล้วอา ผู้เย็นช่วย จางสี เสียวชู อา จางจางสือสิงผู้สาเต้า สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอเวลาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจะได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอัพยาปชาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจะได้มีความพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนีคาหนตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดจะได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตนังปริอรันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งหมดทั้งสิ้นเถิดสาธุ โอ้ อ่ะ โอเคสำหรับเช้านี้ก็พบกันใหม่ เวลา หกโมงเศษๆนะพรุ่งหกโมงครึ่งเนี่ยนะพระอาทิตย์ขึ้นพรุ่งนี้เพราะว่ามีแสงอบอุ่นเลยอาตมาก็จะได้มารับพลังจักรวาลพลังแสงอาทิตย์ที่นี่ <coughs> อายะ